ยุทธการเล็มหญ้าอ่อน บทที่ห้า เสียงค้างอู้อี้ในลำคอของทั้งคู่ ที่เฝ้าโลมไล้กันและกันเริ่มดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสองต่างถอดเสื้อผ้าของตัวเอง เมื่อประตูห้องนอนของหญิงสาวปิดลง จู่โจมกันมาจนถึงเตียงนอน เสื้อผ้าที่สลัดหลุดพ้นกาย ระเกะระกะตามทางเดิน หญิงสาวตัวแดงคล้ายกับกุ้งต้ม ยามที่แสงไฟนีออนสาดส่องมากระทบ ตอนนี้เธอเหลือเพียงแพนตี้สุดท้าย เป็นปราการ ชิ้นจิ๋วที่ปกปิดเรือนร่างสวยของเธออยู่ อารมณ์ของเธอกระเจิดกระเจิง ไม่รู้ผิด รู้ถูก รู้แค่ว่าเธอต้องการเขา เดี๋ยวนี้ เราจะได้เสียสาวแล้ว เธอแอบดีใจ มือหนาบีบเค้นที่สองเต้าขนาด สามสิบสอง เอ กำลังดี เสียงหวานครวญครางเมื่อลิ้นตวัดรัวที่ยอดดอกไม้สีสวย ร่างบางบิดไปมาด้วยความรันจวน ชายหนุ่มแทบจะงัดทุกกลเม็ดของเขาออกมา เพราะว่าหญิงสาวน่าจะเจนเรื่องอย่างว่า เพื่อไม่ให้ถูกเปรียบเทียบให้เป็นสองรองใคร เขาจึงใส่ใจทุกรายละเอียดให้หญิงสาว เพื่อเธอจะได้ลืมผู้ชายทุกคนที่เธอเคยผ่านมา เขาเฝ้าตะโปมลมไล้ร่างบางด้วยริมฝีปากอุ่นร้อน จนเป็นรอยแดงแทบจะทั่วร่างกาย นิ้วเรียวเลื่อนไปที่ตำแหน่งกลางกายสาว ตอนนี้มีน้ำผึ้งใสเอ่อล้นออกมาจนชุ่ม เสียงหวานครวญครางกระเส่า เมื่อได้รับรู้ถึงสัมผัสลึกซึ้งที่เธอไม่เคยลิ้มลอง ชายหนุ่มอดแปลกใจไม่ได้ว่าทำไมเจ้าหล่อนถึงได้แต่นอนนิ่งๆ ไม่ได้โต้ตอบ ปล่อยให้เขาปลุกเร้าอารมณ์อยู่คนเดียว อาจจะเป็นเพราะเธอเมามาก ก็แค่สงสัย เพราะเขาเองก็มีความสุขที่ได้ลูบไล้ผิวกาวขาวเนียนละเอียดของเธอ โอ๊ย เสียงหวานครางก็เปลี่ยนเป็นเสียงร้องแข็งกร้าว เมื่อถูกเสือน้อยที่ขนาดเกินมาตรฐานชายไทยทิ่มพรวดเข้ามา แต่ก็ไม่ไปถึงไหน ไอ้บ้าเจ็บนะ เอาออกไป กระต่ายน้อยหน้าบิดเบี้ยวเหยเกเพราะความเจ็บหนึบ ชายหนุ่มพยายามดันแท่งรักเข้าไปแต่ก็ยังไม่สำเร็จ หญิงสาวแทบจะส่างเมาในทันที โอ๊ย บอกว่าให้เอาออกไปไอ้เด็กบ้า เธอทั้งผลักทั้งถอยหนี ชายหนุ่มเริ่มชักจะหงุดหงิด นี่ป้าอย่าบอกนะว่าป้ายังซิงเนี่ย สรมนทั้งตื่นเต้นและไม่อยากจะเชื่อว่าสวยขนาดนี้เธอจะรอดปากเหยี่ยวปากกามาได้ ก็เออดีวะ เอาออกไป ฉันเจ็บ เธอเริ่มทุบตีชายหนุ่มอีกครั้ง เมื่อเธอเจ็บ เขาก็ต้องเจ็บเช่นกัน ชายหนุ่มยอมให้เธอทุบตีอย่างนั้น เพราะเขารู้ว่าเธอคงเจ็บมาก เจ็บนิดเดียวนะครับที่รักผมสัญญา เขาโน้มลงมากระซิบข้างหูของหญิงสาว พร้อมกับดันแท่งรักเข้าไปสุดแรง กรกรกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ตอนนี้น้ำตาเอ่อนองทั้งสองข้างขมับ หน้าสวยบิดเบ้นั้นช่วยกระตุ้นอารมณ์ของชายหนุ่มให้เดือดพล่านเข้าไปอีก กลิ่นกายอันหอมหวานช่างเย้ายวนยิ่งนัก ปากหนาขบเล็มผิวบางบริเวณต้นคอ หอมกรุ่น ช่วยให้คนใต้ร่างผ่อนคลายอาการเจ็บตึงเพียงเล็กน้อย เมื่อชายหนุ่มค่อยๆขยับสะโพกช้าๆ เธอใช้เล็บจิกไปที่บ่ากว้างของเขา เพื่อช่วยระบายความเจ็บหนึบกลางกายสาว สรมนถึงกับต้องเป่าลมออกปาก เพราะว่าช่องรักนั้นทั้งตอดทั้งรัด จนเขาเองก็เจ็บเช่นกัน เมื่อการรุกทำให้แม่กระต่ายน้อยจอมยั่วไม่ร่วมมือ เขาจึงลากลิ้นสากมาที่ดอกบัวกลีบงามที่กำลังจะช้ำ เขาตวัดลิ้นรัวๆ เสียงหวานครางเด้งเอวรับอวัยวะไร้กระดูกอย่างลืมตัว ปากร้ายเวลาก่นด่าก็แสนจะเจ็บแสบ เวลามันปัดป่ายกลางภูเนื้อก็แสนจะรันจวน มือน้อยจิกไปที่พุ่มผมของชายหนุ่ม เมื่อเธอถึงแดนมหัศจรรย์เรียบร้อย เธอคงพร้อมสำหรับเขาแล้ว เขาไม่รอช้า รีบจัดการในทันที เธอกรีดร้องจนตัวโยน เลือดสดๆ หยดลงบนผ้าปูที่นอนสีฟ้าเป็นดวง ร่างบางผวากอดชายหนุ่มแน่น ไอ้คนอื่นที่พูดกันว่าเสียตัวครั้งแรกนั้นจะเจ็บ เธอไม่คิดว่ามันจะเจ็บถึงเพียงนี้ ผมขอโทษนะที่รัก เขารู้ว่าเธอคงเจ็บมาก เพราะร่างอรชรสั่นระริก สรมนพรมจูบกรกรอย่างอ่อนโยน แล้วค่อยๆเลื่อนเอวเข้าออกเป็นจังหวะ ไม่นานนัก ร่างกายของเธอก็รับเข้ากับจังหวะรักที่เขาบรรเลงให้ แต่เธอยังบ่นว่าเจ็บอยู่เลย ชายหนุ่มเร่งสะโพกเข้าออกเน้นๆ ยกขาเรียวมาพาดที่สะโพกแกร่ง ก่อนที่จะยกขาอีกข้างมาพาดที่ลำคอ แม่กระต่ายน้อยของผม คุณสุดยอดจริงๆ ทั้งปากและเอว ทำหน้าที่ได้อย่างมหัศจรรย์ เขาจับเธอคว่ำ จับเธอหงาย ส่งความเสียวซ่านให้เธอต่อเนื่องจนเธอเห็นรุ้งสีสวยไปหลายหน ตอนนี้เขาจึงจัดท่าให้เธอก้งโค้ง โดยที่เขายืนอยู่ที่พื้น จับเอวของหญิงสาวแล้วตะบี้ตะบันสุดแรงเกิด หญิงสาวร้อง เพราะความรู้สึกที่ทั้งเสียวและจุกในเวลาเดียวกัน หล่อนส่งเสียงกรีดร้องน่าเกลียดจนลั่นห้อง ตอนนี้ชายหนุ่มเขาทนไม่ไหวแล้ว เสียงเนื้อกระทบกันดังประกอบกับเสียงครางน่าเกลียดของทั้งคู่ ดังแข่งกันระงม ผมไม่ไหวแล้ว พูดจบ แท่งรักถูกดึงออกแล้วพ่นน้ำลาวาสีขาวข้นใส่ก้นงอนงามอย่างเลอะเทอะ ทั้งสองล้มตัวลงนอนที่เตียงพร้อมกัน โดยที่ร่างกายกำยำไม่ทิ้งน้ำหนักลงไปจนคนใต้ร่างแบนแต๊ ทั้งสองหอบเหนื่อยคล้ายกับคนขาดออกซิเจน เสือขยับตัวลงนอนข้างๆแล้วกอดเธอเอาไว้ พลางมองใบหน้าสวยที่แดงก่ำเพราะร้องไห้เมื่อครู่ เขายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์เมื่อสายตาของคนตัวเล็กมองค้อนมาหา ยิ้มอะไรไอ้เด็กบ้าเธอพูดไปพร้อมกับหอบไปด้วย นมก็ไม่มีแล้วยังจะอยากใส่โชว์ชาวบ้านเขาอีกไอ้ที่เห็นตุ้มๆเนี่ย หลอกตาคนอื่นเขาใช่ไหม เขาหยิบก้อนยางซิลิโคนที่ร่วงอยู่ข้างเตียงชูขึ้นมาไอ้ที่มันอยู่ใต้เกาะอกชุดแสกที่มันตุมๆนั่นก็เพราะว่าดันทรงนี่เอง โกงอายุยังไม่พอแถมยังโกงนมชาวบ้านเขาอีกเสือคิดไปหัวเราะไปกระต่ายหน้าแดงเพราะความอายจึงหันไปอีกฝั่ง สรมนเห็นรอยเลือดที่เลอะอยู่กลางที่นอน ก็อดสงสารหญิงสาวไม่ได้ เจ็บมากไหม เสียงยียวนเมื่อครู่ถูกปรับเปลี่ยนเป็นน้ำเสียงจริงจังเพราะเขาสงสารเธอออกมาจากใจจริง เจ็บสิถามได้เจ็บจะตายแล้วเนี่ย กระแทกมาได้ยังไงบอกว่าเจ็บว่าเจ็บก็ไม่ฟังกันเธอเหวใส่ทันทีนี่ของผมคุยยังเจ็บขนาดนี้ถ้าคืนนี้โดนไอ้ฝรั่งนั่นมีหวังได้นอนหยอดน้ำข้าวต้มแน่ๆ เขากลับมาส่งสายตากวนโอยให้เธออีกครั้งพูดมากกลับไปได้แล้วไป เธอพูดพร้อมไล่เขาแล้วก็เอื้อมหยิบหมอนมาปาใส่ชายหนุ่มจะไล่กันเลยเหรอใจร้ายกับผัวตัวเองแค่หมอนก็เจ็บซะที่ไหน แถมยังกระโจนมาหาเธออีก จะนอนที่นี่แหละคืนเนี้ย พูดจบเขาก็ย้ายตัวจากปลายเตียงไปนอนเหยียดกายใต้ผ้าห่มตามความยาวของเตียง เดี๋ยวนอนไม่ได้นะกลับไปเดี๋ยวนี้ กระต่ายทั้งผลักทั้งดันร่างสูงแต่ก็ไม่ขยับแม้แต่น้อย ถ้าป้าไล่ผมอีกผมจะจัดอีกรอบนะคราวนี้รับรองผมไม่ออมแรงแล้วนะ เขาพลิกตัวมาหาเธอแล้วขู่กระต่ายขมวดคิ้วแทบจะเป็นปม เออก็ได้ พูดจบก็ลุกพรวดออกจากที่นอนโอ๊ย การขยับตัวอย่างเร็วทำให้จุดบอบบางที่กำลังช้ำเจ็บปลาบไปทั้งร่างกาย มือบางกุมไปที่ท้องน้อยของตัวเองแล้วงอตัวเป็นกุ้ง เสือได้ยินเสียงร้องจึงลุกจากผ้าห่มทันที โถค่อยๆลุกสิมาเดี๋ยวผมอุ้มดีกว่า จะไปห้องน้ำใช่ไหม ยุทธการเล็มหญ้าอ่อนตอนที่หก เช้าวันถัดมาแสงแดดยามสายลอดช่องผ้าม่านเข้ามากระทบใบหน้าสวย กลกรค่อยๆลืมตาขึ้นแต่ก็ลองหรี่ตาลงปรับสายตาให้สู้แสงแดดสักครู่ วันนี้ไม่เหมือนวันที่ผ่านๆมา เธอก้มมองใต้ผ้านวมหนา ก็เห็นมีแขนขาวๆ โอบรัดเอวกิ่วของเธออยู่ กรกรค่อยๆยกมือ แต่คนที่นอนข้างๆ กลับกระชับร่างบางให้แนบแน่นกว่าเดิม ร่างบางค่อยๆหันหน้าไปปะทะกับอกแกร่ง พินิจมองชายหนุ่มที่เพิ่งทำลายกำแพงเวอร์จินของเธอ คิ้วดกหนาได้รูป ราวกับขีดเขียนขึ้นมา ดวงตาคมดุ บ่งบอกถึงความเจ้าเล่ห์ของผู้เป็นเจ้าของ ถัดลงมาเป็นจมูกโด่ง สวยเข้ากับใบหน้า ริมฝีปากรูปกระจับสีชมพูสวย โดยภาพรวมแล้ว ไอ้เด็กบ้านี่ก็หล่อเต็มสิบ แต่มาเสียตรงที่ว่าเขาอายุน้อยกว่าเธอถึงแปดปี แล้วก็ปากปีจอเป็นที่หนึ่ง กระต่ายค่อยๆขยับตัวเข้าหาร่างแข็งที่เปลือยเปล่า แล้วซบหน้าเข้าหาอกกว้าง แล้วก็หลับไหลไปกับไออุ่นกายแห่งบุรุษเพศ เสียงเตือนจากโทรศัพท์ดังขึ้น แม่สาวน้อยรีบเดินออกมาจากห้องครัว โชว์ชื่อผู้โทรว่านิม ว่าไงแก ไส้กรอกลูกครึ่งสวีเดนอร่อยไหม ปลายสายส่งเสียงสดใสมาให้ อร่อยที่ไหนกันล่ะแก เมื่อคืนนี้ฉันก็นกจากอีตานั่นตามเคย พร้อมกับถอนหายใจอย่างเสียดาย เฮ้ย ทำไมวะ เกิดอะไรขึ้น เหยื่อถึงได้หลุดมือไปได้เนี่ย นิมเปลี่ยนเสียงทันที เพราะเมื่อคืนอุตส่าห์กอดเพื่อนอำลากันเรียบร้อย ก็ไอเด็กฝึกงานที่ทำงานฉันนะสิ มันมาขวางทางสวรรค์ไว้ก่อน พูดแล้วยังแค้นไม่หาย เกือบได้กินของนอกแล้วเชียว ยังไงวะแก ฉันกำลังแลกลิ้นกับสเปนเซอร์อยู่ใช่ไหม แล้วมันก็ดึงฉันออกมาเลย กระต่ายเล่าทุกอย่างให้เพื่อนฟังว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น เธอทั้งเขิน ทั้งอาย ที่เล่าประสบการณ์เสียสาวให้เพื่อนรักฟัง อย่างนี้แกก็เป็นอมตะนะสิ แกกินเด็ก นิมพูดไปหัวเราะไป เป็นไงบ้างวะแก เธอยังถามต่อ ก็เจ็บสิแก ถามได้ ของมันจะใช่น้อยๆซะที่ไหน กระแทกเอากระแทกเอา ไส้จะทะลุออกมากองกันแล้วเนี่ย กระต่ายยกข้อมือตัวเองขึ้นมาดูเพื่อเปรียบเทียบกับขนาด ของชายหนุ่ม โห ได้กินเด็กไม่พอ เจอของใหญ่ยาวอีกเหรอ นิมพูดคล้ายกับว่ามันเป็นเรื่องน่ายินดีเสียอย่างนั้นแหละ เฮ้ยแกแค่นี้ก่อนนะ ฉันว่าฉันได้กลิ่นไหม้ ชิบหาย ไข่ไหม้ พูดแล้วก็วิ่งไปที่เตา คล้ายกับว่ามีอะไรดำๆอยู่ในนั้น สรมนได้ยินเสียงเอะอะโวยวายจึงเดินมาดูตามเสียง ทำอะไรอยู่หรอครับที่รัก เขาเดินมาประชิดร่างบาง ที่กำลังทำใยสังเคราะห์ ขัดกระทะดำๆ ตื่นสักทีนะ กลับบ้านไปแล้วไหม ยังไม่ทันได้หันไปมองหน้า เธอก็เอ่ยปากไล่เขาอีกแล้ว อ๋อ อีกอย่าง อย่าเรียกฉันว่าที่รักอีก ฉันไม่ใช่ที่รักของเธอ เข้าใจไหม ทั้งที่นี่ แล้วก็ที่ทำงาน ไม่ให้เรียกที่รัก ให้เรียกเมียใช่ไหม พูดแล้วก็โอบร่างบางเข้าหาตัวทันที นี่ ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอนะ ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอนะ เสือเบ้ปากพูดล้อเลียนคนตัวเล็ก กรกรหันมาง้างกระทะใส่ชายหนุ่ม ทำท่าจะฟาดเขา โอเค โอเค กลับก็ได้ เสือทำท่าทีจะเดินออก แต่ก็ เขาขโมยหอมเธอฟอดใหญ่ ไอ้ เรื่องอะไรจะให้โดนกระทะฟาดล่ะ เขารีบวิ่งออกจากคอนโดของเธอทันที ในใจลิงโลดที่ได้แกล้งกรกรให้อารมณ์เสียเล่นๆ เช้าวันจันทร์ เสือช่วยเอาใบรับรองนี่ไปถ่ายเอกสารอย่างละหกชุด แล้วเอาไปให้พี่กระต่ายที่ห้องด้วยนะ เสียงพนักงานหญิงในแผนกวานเด็กฝึกงาน ชายหนุ่มพยักหน้าเข้าใจแล้วรับเอกสารทำตามความประสงค์ของพี่สาวคนนั้น เข้ามาจ้ะ เสียงใสของกระต่ายหัวหน้าแผนกเอ่ยขึ้น เมื่อสิ้นเสียงเคาะประตู เสือค่อยๆย่องมาโดยที่กระต่ายเอียงคอหนีบโทรศัพท์ไว้ที่หูกับหัวไหล่ ในมือจับปากกาเขียนยุกยิกที่กระดาษสีขาว ได้ค่ะ อีกสองวันจะส่งรายละเอียดตามไปนะคะ เมื่อวางสาย กรกรก็เงยหน้าขึ้นมามองชายหนุ่ม ที่ยืนเลิกคิ้วทำหน้ายียวนอยู่ที่โต๊ะทำงาน หญิงสาวผงะเล็กน้อยเมื่อเห็นเขา วางไว้ตรงนั้น เธอไม่รู้จริงๆว่าจะต้องทำหน้ายังไง เธอชี้ไปที่โซฟาสีชมพูพาสเทลสีฟรุ้งฟริ้งกลางห้อง ชายหนุ่มก็ทำตามอย่างว่าง่าย แล้วก็ทิ้งตัวนอนเหยียดกายที่โซฟาตัวยาว นี่เธอหมดหน้าที่แล้วใช่ไหม ออกไป หญิงสาวไกวมือไล่เด็กฝึกงานอย่างไม่ใยดี โอ้ขอนอนพักแป๊บสิ ออกไปมีแต่คนเรียกใช้ สรมนไม่สนใจคำไล่ของเธอ แถมยังใช้ปลายเนคไทเข้ามาทาบปิดตาเอาไว้อีก นี่นี่นี่ หูหนวกเหรอ ฉันบอกให้ออกไป ฉันจะทำงาน คนที่นอนอยู่บนโซฟาทำเป็นหูทวนลม เขายังคงนอนไม่ไหวติง ฉันบอกให้ออกไป ทีนี้ไม่ใช่แค่เสียง แต่ปากกาในมือของหญิงสาวถูกเขวี้ยงมายังคนที่นอนหลับตาพริ้ม นี่เป็นเมียภาษาอะไรเนี่ยฮะ ไล่ผัวยังกับหมูกับหมา นิสัยไม่ดี กลับไปคืนนี้ผัวไม่จัดให้นะ เสือส่งเสียงยียวนกวนบาทาไปกระตุ้นต่อมโมโหกระต่ายให้ปรี๊ดขึ้นไปอีก งานยิ่งยุ่งยุ่งอยู่ด้วย ไอเด็กบ้านี่ นี่เธอพูดให้มันดีๆ ฉันไม่ใช่เมียเธอ ห้ามพูดแบบนี้ในที่ทำงานด้วย แล้วอีกอย่างฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอ โอเค หญิงสาวพยายามกดอารมณ์โกรธของตัวเองอย่างสุดขีด สรมนทำปากเบี้ยวล้อเลียนท่าทางของหญิงสาวจนเธอหมั่นไส้ ยกแฟ้มสีดำขึ้นมาท่าทางจะปาไปหาเด็กฝึกงานจอมกวน เออเออก็ได้ก็ได้ ออกไปก็ได้ เสือลุกพรวดพร้อมกับยกมือทั้งสองข้างทำท่าปรามไว้ แล้วก็เดินออกไปอย่างระแวดระวัง มีอะไรชอบใช้กำลังกับผัว ก่อนออกจากห้องยังคงทิ้งระเบิดไว้อีก กรกรกลับมาทำงานอีกครั้งด้วยอารมณ์ที่ครุกรุ่น น้องเสือคะมานี่เร็ว น้ำฝน หญิงสาวสวยท่าทางเรียบร้อยอ่อนหวาน ปีนี้เธออายุ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมากับกระต่าย เพราะก่อนหน้านี้สามเดือน ตำแหน่งหัวหน้าแผนกจะต้องตกเป็นของน้ำฝน แต่จู่ๆคณะกรรมการก็เห็นดีเห็นงานกับผลงานและการทุ่มเทของกรกรที่ลงมือทำงานจริงๆ ไม่ใช่แค่ใช้ปากเลียแข้งเลียขาเจ้านาย ครับพี่ฝน เสือเดินตรงไปที่โต๊ะทำงานของน้ำฝนทันที ช่วยเอาตัวอย่างนี้ไปให้หัวหน้าฝ่ายออกแบบทีนะ ขอบใจจ้ะ ตามจริงแล้วเสือก็ถูกใจสาวน้อยสาวใหญ่ไม่น้อย เพราะรูปร่างหน้าตาที่แสนจะเพอร์เฟกต์ แต่ติดอยู่ที่ว่าเสือนั้นฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน เพราะใครๆต่างก็เห็นว่าสรมนนั้นปั่นจักรยานมาทำงาน แล้วบังเอิญที่น้ำฝนไปเห็นเสือกำลังช่วยแม่ค้าขายลูกชิ้น ซึ่งเป็นคุณยายอายุเกือบหกสิบ เธอกำลังเข็นลูกชิ้นขึ้นเนิน ข่าวลือจึงแพร่สะบัดไปอย่างรวดเร็วว่าสรมนเป็นหลานของยายคนนั้น จึงทำให้เขาไม่เป็นที่น่าสนใจมากนัก ได้ครับพี่ฝน เสือรับแฟ้มสีดำมาแล้วทำหน้าที่ที่ได้รับอย่างไม่เกี่ยงงอน เย็นวันนั้น เด็กฝึกงานซึ่งใช้ชีวิตแสนจะธรรมดา สวมหมวกนิรภัยสำหรับปั่นจักรยาน เขาจับสายรัดให้กระชับพอดี แล้วปั่นช้าๆ ที่เลนสำหรับจักรยาน เมื่อพ้นสามแยก เขาเห็นคุณยายขายลูกชิ้นเจ้าเดิม กำลังเข็นรถขึ้นเนิน ซึ่งเป็นเนินตัดข้ามคลอง เขารีบจอดจักรยานทันที แล้วพุ่งไปใช้แขนดันรถเข็นขายลูกชิ้นให้พ้นเนินนั่น วันนี้ขายหมดเลยนะครับป้า เสือเห็นลูกชิ้นในตู้กระจกเล็กๆ ไม่เหลือสักไม้ เลยรู้สึกดีใจแทนคุณยาย ขอบใจนะพ่อหนุ่ม โตขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะ เป็นคำขอบคุณของคุณยายที่อวยพรให้เด็กหนุ่มทุกครั้งที่เขายื่นมือเข้ามาช่วย ยุทธการเล็มหญ้าอ่อนบทที่เจ็ด ครับยาย ผมไปก่อนนะครับ เสือวิ่งกลับมาที่รถจักรยาน น้ำฝนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เธอเบ้ปากแล้วขับรถออกจากตึกทันที เช้าวันถัดมา สรมนปั่นจักรยานเสือภูเขาคู่ใจมาตามทางด้วยหัวใจที่พองโต เขาได้แต่คิดว่าวันนี้จะได้แกล้งแม่กระต่ายน้อยของเขา ให้งอนเพราะได้เห็นฤทธิ์เด่นเดชของเธอ ด้วยวิธีไหนบ้าง แค่คิดเขาก็ยิ้มจนแก้มปริ แต่ก่อนที่จะถึงที่ทำงาน เขาก็ต้องหยุดรถในที่สุด พ่อหนุ่มทางนี้จ้า วันนี้ยายทำกับข้าวมาเผื่อด้วย คุณยายขายลูกชิ้นนั่นเอง หญิงชรายื่นถุงพลาสติก ในนั้นบรรจุถุงข้าวสวย กับถุงไข่เจียวที่มัดยางติดกัน โถคุณยายลำบากเปล่าๆครับ รับไว้เถอะนะพ่อหนุ่ม เราช่วยยายตลอดเลย ยายพอจะตอบแทนพ่อหนุ่มเล็กๆน้อยๆได้แค่นี้ละจ้า คุณยายยัดถุงพลาสติกบรรจุอาหารให้ชายหนุ่ม ได้ครับคุณยาย แต่คราวหลังถ้ามีไข่เจียวอีก ผมขอเป็นซอสพริกแทนน้ำปลาได้ไหมครับ เสือรับถุงพลาสติกมาแล้ว ใช้หูผูกกับแฮนด์ของจักรยาน ไม่มีปัญหาจ้ะพ่อหนุ่ม คุณยายยิ้มกว้างใจดี ที่เสือไม่ปฏิเสธน้ำใจของแก เวลาพักเที่ยง พนักงานทุกคนต่างลงไปหาข้าวทานกันอย่างพร้อมเพรียง อ้าวเสือ ไม่ลงไปกินข้าวหรอ เสียงของพนักงานชายคนหนึ่งเอ่ยถามเด็กฝึกงาน ที่กำลังใส่แผ่นกระดาษลงเครื่องทำลายเอกสาร วันนี้ผมมีข้าวมาจากบ้านแล้วครับ เสือชี้ไปที่ถุงข้าวไข่เจียว ที่วางอยู่ที่มุมของเขาให้พนักงานรุ่นพี่ดู พนักงานหลายคนออกจะยิ้มเยๆกับกับข้าวกลางวันของเด็กฝึกงาน สงสัยจะจนจริงๆอย่างที่เขาลือกันว่า นั่นดิ แต่ผิวพรรณน้องเขาดีมากเลยนะแก ไม่น่าเป็นหลานคนขายลูกชิ้นเลยเนาะ เสียงซุบซิบของเหล่าพนักงานต่างวิจารณ์กันไปต่างๆนานา แล้วพี่กระต่ายกับเด็กฝึกงานน่ะ ทั้งสองเขายังไงกัน เห็นสนิทกันนะ หรือว่ามีซัมติงอะไรกันก็ไม่รู้ แต่เห็นเขาลือกันนะ ว่ากระต่ายอ่ะใช้เส้นสายของตัวเอง ให้เด็กฝึกงานคนเนี้ยเข้ามาฝึกงานที่บริษัท ข่าวลือต่างๆนานาได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว คนที่ปล่อยข่าวลือก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล แม่น้ำฝน ไม้เบื่อไม้เมา ของแม่กระต่ายนั่นแหละ เป็นไปได้ไหมว่าพี่กระต่ายจะแอบส่งเสียเลี้ยงต้อยเจ้าเสือ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ นั่นดิ ถึงว่าเดี๋ยวก็งอนเดี๋ยวก็ง้อ เรื่องมันจะยังไงยังไงอยู่นะแก ก็สมกันดีนะว่าไหม ยายนั่นน่ะเหรอ จะไปหาผู้ชายจากที่ไหน น้ำฝนพูดแทรกขึ้นระหว่างอาหารมื้อกลางวัน สรมนพลิกนาฬิกาข้อมือดูเวลา ก็ไม่เห็นว่าแม่กระต่ายน้อยของเขาจะออกมาจากห้องทำงาน นี่มันจะบ่ายโมงแล้วนะ ไม่หิวข้าวบ้างหรือไง คิดแล้วท้องของเขาก็ร้องประท้วงขึ้นมาทันที ชายหนุ่มจึงเดินไปแกะยางจากถุงข้าวไข่เจียว โชคดีที่คุณยายใส่ช้อนพลาสติกมาให้ด้วย จึงพร้อมทานในทันที เขาจัดการยัดข้าวกับไข่เจียวเข้าปาก เคี้ยวได้อยู่สองสามคำ แม่กรกรก็เดินออกมาจากห้องทำงาน อ้าว เสือ ไม่ลงไปกินข้าวหรือไง เธอถามทั้งๆที่ยังสาละวันอยู่กับใบนัดประชุม วันนี้ผมห่อข้าวมาน่ะ เขาชูถุงข้าวไข่เจียวที่เขากำลังเคี้ยวตุ้ยๆให้หญิงสาวดู จะกินด้วยกันไหม เขาเชิญชวน ไม่ได้หวังว่าเธอจะให้มาร่วมวงด้วยสักหน่อย ขอสองคำลองท้องก่อนก็แล้วกัน ไส้จะขาดแล้ว กรกรฉวยถุงข้าวไข่เจียวนั้นมา ประคองถุงข้าวอย่างระมัดระวัง แล้วตักเข้าปากคำใหญ่ อืม ฉันไปก่อนนะ กินเสร็จก็เก็บให้เรียบร้อยด้วยล่ะ เธอพูดแล้ว แล้วก็เดินออกไป ทิ้งให้เด็กฝึกงานนั่งกินข้าวคนเดียวอย่างหงอยเหงา ในสรมน เขาเข้ามาฝึกงานที่นี่ จนรู้นิสัยของพนักงาน ใครชอบอู้ ใครชอบกินแรงเพื่อน เขาเฝ้าดูมาโดยตลอด พวกผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวจัดๆ ถ้างานไม่รีบ วันๆก็จะจับกลุ่มดูแคตตาล็อกขายตรง หรือไม่ก็เม้ามอย บางคนก็มานั่งแต่งหน้าให้เวลาหมดไปวันๆ รอเวลาเร่งส่งงาน จึงจะเริ่มต้นทำงานกันจริงๆ งานเนื้อๆจึงตกไปเป็นของกรกร หัวหน้าแผนกนั่นเอง จากพนักงานที่อยู่ระดับเดียวกันได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้า จึงไม่มีใครเกรงกลัว เธอต้องมาหัวหมุนอยู่คนเดียวนี่ไงยายบื้อ เขาคิดแบบนั้น เวลาเลิกงานก็ไม่ต่างอะไรจากเหมือนตอนพักกลางวัน พนักงานคนอื่นๆก็ทำคล้ายว่าเด็กฝึกงานคนนี้ไม่มีตัวตนจริงๆ จะเห็นหัวกันก็ต่อเมื่อเรียกไปช่วยแบ่งเบาหน้าที่ของตัวเองเท่านั้น มาครับยาย เดี๋ยวผมช่วย สรมนออกแรงช่วยยาย เข็นรถเข็นข้ามคลองที่เดิมอีกครั้ง พรุ่งนี้จะกินอะไรดีจ๊ะพ่อหนุ่ม อืม อะไรก็ได้ครับ เอาแบบที่ยายถนัด สรมนเห็นคุณยายมีความสุขที่ได้ตอบแทนเขา เขาจึงไม่ค้าน หากคุณยายจะทำมื้อกลางวันมาให้อีก งั้นพรุ่งนี้ ก่อนไปถึงที่ทำงาน แวะมาเอากับข้าวด้วยนะพ่อหนุ่ม คุณยายยิ้มอย่างมีความสุข แม้จะเห็นฟันในปากที่ไม่อยู่ครบ คุณยายยิ้มอย่างอารมณ์ดี ครับคุณยาย ผมไปก่อนนะ คุณยายกลับบ้านดีๆนะครับ ข่าวลือระหว่างเด็กฝึกงาน หลานของยายขายลูกชิ้น กับหัวหน้าแผนกแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว เร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง และแน่นอน ทั้งเสือและกระต่าย ต่างรู้ข่าวลือนั่น เมียจ๋าไปกินข้าวกันเถอะ นี่มันจะบ่ายสองแล้วนะ สรมนถือวิสาสะเข้ามาในห้องของหัวหน้าแผนก ใครเมียยะ พูดให้มันดีๆนะ ช่วงนี้คนยิ่งสงสัยกันอยู่ด้วย สรมนทำหูทวนลม เขายังคงยืนพิงกำแพง และทำเป็นหน้าตายียวนอยู่อย่างนั้น กรกรหยิบกระเป๋าสะพายคล้องบ่า เธอกำลังจะออกไปกินข้าว ก็มันเป็นเรื่องจริงนี่ เราสองคนเป็นผัวเมียกันแล้ว สรมนก้าวเข้ามาจูงแขนแม่กระต่ายน้อย นี่อย่ามาเนียนอย่าขอร้อง หญิงสาวสะบัดแขนออก งั้นเชิญครับ สรมนผายมือออกไปทางประตู ทั้งสองเดินคู่กัน และสวนกับพนักงานกลุ่มที่กำลังเดินเข้าห้อง หลังจากทานข้าวกลางวันเรียบร้อย เมื่อพ้นมาได้สักพัก ฉันว่ามันไม่ใช่ข่าวลือแล้วว่ะแก มันเป็นเรื่องจริง เสียงของจิราเพื่อนของน้ำฝนดังขึ้น ก็ดีแล้วนี่นางนั่นน่ะ ไม่มีปัญญาหาแฟนได้ดีกว่าเด็กฝึกงานจนๆหรอก น้ำฝนยังยิ้มเยาะ กรกร เมื่อเธอรู้ข่าวว่า เสือเป็นโคหลานของยายที่ขายลูกชิ้น เธอก็ไม่ได้ตั้งแง่รังเกียจแต่อย่างใด ทั้งสองมาทานข้าวในห้างหรูที่อยู่ถัดจากที่ทำงาน งานยุ่งไหม สรมนถามกระต่าย ระหว่างที่รออาหารมาเสิร์ฟ โห อย่าถามเลยว่ายุ่งไหม ถามว่ามีเวลาว่างไหมจะดีกว่า อีกสองสามวันก็จะมีประชุมใหญ่แล้วด้วย ต้องเคลียร์งานให้เสร็จอีก กรกรพูด แต่สายตายังคงจับจ้องไปที่โทรศัพท์ นี่คุยกับผม รบกวนมองหน้าผมด้วย อย่ามัวแต่สนใจโทรศัพท์ ไม่พูดเปล่า เขาแย่งโทรศัพท์มาจากมือหญิงสาว แล้วเสียมารยาทอ่านแชท นี่ ไอ้เด็กบ้า เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ กระต่ายพยายามยื้อแย่งโทรศัพท์ แต่เสือใช้แขนข้างเดียวกันเอาไว้ แล้วถ่ายรูปคู่ที่กระต่ายกำลังยื้อแย่งโทรศัพท์ ส่งเข้าไปในโปรแกรมแชทที่กำลังคุยอยู่กับผู้ชาย และเขาก็ส่งคืนให้เจ้าของ รูปถูกส่งไปแล้ว แล้วขึ้นว่าอ่านแล้วด้วย ไอ้ ไอ้เสือ ไอ้เด็กบ้า ก่นด่าแล้วก็พิมพ์กลับไปว่า แค่น้องที่ทำงานค่ะ นี่ถามจริง คุยกับผู้ชายกี่คนเนี่ย เขาถาม แต่ยื่นคอยาวเป็นยีราฟ ยุ่ง กรกรเงยหน้ามาตอบคำเดียว และก้มแชทต่อไป สรมนรู้สึกหงุดหงิด จึงแย่งสมาร์ทโฟนมาแล้วปิดเครื่องเสีย ไอ้ หยุดด่าผม แล้วกินข้าวซะ สรมนยกมือขึ้นมาปิดปาก จนสีลิปสติกติดมือมาด้วย เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พนักงานเอาอาหารมาเสิร์ฟพอดี กรกรหายใจเข้าลึกๆ เพื่อสกัดกั้นอารมณ์ที่กรุ่นโกรธ ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ เสียงใสของพนักงานบอกราคาอาหาร พร้อมกับยื่นใบเสร็จให้ชายหนุ่ม ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวฉันจ่ายเอง กระต่ายดึงใบเสร็จออกมา แล้วรีบหยิบแบงค์พันออกมาสองใบ แต่ช้ากว่าสรมนที่หยิบแบงค์พันกับแบงค์ห้าร้อยใส่สมุดหนังพับที่พนักงานถืออยู่ ไม่ต้องทอนครับ โอ้ไม่นะ ฉันจ่ายเอง กระต่ายยื่นแบงค์ของตัวเองให้ชายหนุ่มแต่เขาก็ปฏิเสธ ทำไม ไปรวยที่ไหนมาฮะ เงินตั้งพันกว่าบาท ยายเธอขายลูกชิ้นกี่ไม้กว่าจะได้ เธอเผลอพูดออกไปแล้ว นี่รู้เรื่องนั้นด้วยหรือไง สรมนหน้าเจื่อนทันที กระต่ายที่หน้าเจื่อนไม่แพ้เสือพยักหน้าลงช้าๆ เธอไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกที่เขามียายเป็นคนขายลูกชิ้นข้างทาง ผิดกับสรมน เขารู้สึกไม่ชอบใจที่เธอไปเชื่อข่าวลือที่คนอื่นๆพูดกัน งั้นเรากลับกันเถอะ สรมนตีหน้านิ่งทันทีแล้วเดินออกไป โดยที่ไม่รอคนตัวเล็กกว่า เดี๋ยวสิรอด้วย กระต่ายพยายามเดินให้ทัน แต่ช่วงขาที่ต่างกันมากนัก เธอจึงต้องกึ่งเดินกึ่งวิ่ง เดี๋ยวผมขับเอง สรมนแบมือออก หล่อนยอมให้กุญแจเขาอย่างง่ายดาย ทำงานเหนื่อยมากไหม เขาถามเธอ ขณะที่สายตาจับจ้องไปที่ถนนเบื้องหน้า เหนื่อยดิ เหนื่อยชิบหาย เหนื่อยมากๆ เธอพูดเสียงอ่อย เพราะเธอเหนื่อยจริงๆ งั้นผมพาไปผ่อนคลายนะ ชายหนุ่มเลี้ยวเข้าม่านรูด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี้จะทำอะไร กระต่ายถามเขา ที่เอาแต่เงียบระหว่างที่รอพนักงานมาปิดม่าน ก็มาผ่อนคลายไง เร็วเถอะ เหลือเวลาไม่มากแล้ว ชายหนุ่มเดินจากรถ แล้วอ้อมมาอีกฝั่งเพื่อเปิดประตูรถให้เธอ แล้วดึงเธอมาจูบอย่างหิวกระหาย เขาติดใจในรสจูบหวานของเธอ รวมทั้งผิวนวลเนียนนั่นด้วย